Zo. Dan komt ie.
Ja, dit gaat mal.
Wauw.
เครื่องบินที่ทุกคนได้เห็นเมื่อกี้คือเครื่องบิน Fifth Generation Fighter ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดของสหรัฐอเมริกา Lockheed Martin F thirty-five Lightning two Alpha เครื่องบินรุ่นนี้จะมีอยู่ สาม แบบหลักๆ คือรุ่น Alpha ใช้โดย ยู เอส Air Force จะเป็นรุ่นที่น้ำหนักเบามากที่สุดและใช้มากที่สุด ส่วนอีก สอง รุ่นจะเอาไปเจาะลึกใน อี พี สอง นะครับ F thirty-five เป็นเครื่องบินที่ออกแบบมาให้ล่องหนจากเรดาร์ โดยมีเรดาร์ cross section เท่ากับลูกกอล์ฟลูกหนึ่งเลย มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งสามห้า ทำให้ F thirty-five A บินได้เร็วสุดถึง Mach หนึ่งจุดหก หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง F thirty-five A จะเป็นรุ่นเดียวใน สาม รุ่นที่ได้ติดตั้งปืนกล กาว ยี่สิบสอง เอ ขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ยิงได้ประมาณ สามพันสามร้อย รอบต่อนาที เครื่องบินนี้จะมีอยู่ สอง โหมด คือ Beast Mode สามารถบรรทุกอาวุธได้มากสุดประมาณ หนึ่งหมื่น กิโลกรัม แต่จะสูญเสียการล่องหน และ Stealth Mode ซึ่งขนได้ประมาณ สองพันห้าร้อย กิโลกรัม F thirty-five ทั้ง สาม รุ่นสามารถใช้ในภารกิจหลายอย่าง เช่น รบทางอากาศ โจมตีพื้นดิน ลาดตระเวน และสนับสนุนการรบ ประเทศที่มีการใช้ F thirty-five Lightning two มาประจำการคือ สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร นอร์เวย์ ญี่ปุ่น และอีกหลายประเทศ ถึงแม้จะยังไม่มีผลงานเพราะยังเป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ แต่ก็ยังมีการใช้ลาดตระเวนและซ้อมรบอยู่อย่างต่อเนื่อง เครื่องบินต่อไปเพื่อนๆอยากให้ผมทำเกี่ยวกับรุ่นอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับ